สวยงามตอนเช้าๆ ฝนตกนิดๆค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้า สวัสดีวันพฤหัสค่ะ มีรุ้งกินน้ำด้วยค่ะ เห็นไหมคะ รุ้งกินน้ำ นี่ตรงท้ายด้านท้ายซอยค่ะ เมื่อคืนฝนตกสักคืนทุกคน ตก ตอนนี้ก็ตกค่ะ ตกป๊อกแป๊กปอกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แต่ตกไม่เยอะ รุ้งกินน้ำเห็นไหมคะทุกคน รุ้งกินน้ำค่ะ วันนี้เห็นรุ้งกินน้ำแต่เช้าเลย คลิปนี้บายบายค่ะ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ บายบาย